ปลูกองุ่นกินเองได้กินผลแน่ ให้ปรุงดินด้วยสิ่งนี้ เริ่มขั้นตอนแรกด้วยการเตรียมภาชนะปลูก จะใช้เป็นวัสดุเหลือใช้ เช่น ล้อยาง เข่ง หรือกระสอบก็ได้ค่ะ ให้ระบายน้ำได้สะดวก จากนั้นให้นำแกลบหมัก 1 ส่วน มูลวัวหรือมูลหมู 1 ส่วน ดินปลูก 1 ส่วน แกลบดิบ 1 ส่วน คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน นำใส่ภาชนะปลูกแล้วทำหลุมไว้ตรงกลาง ขั้นต่อมาให้นำต้นกล้าองุ่นลงปลูก โดยให้ต้นกล้ามีความสูงประมาณ 30-60 เซนติเมตร เริ่มแตกกิ่งแขนงแล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำลงปลูกตรงช่องที่เราทำหลุมเอาไว้ รดน้ำสะอาดตามให้ชุ่มดี เมื่อเวลาผ่านไป 25 วัน จะพบว่าต้นองุ่นเริ่มแตกแขนงเยอะขึ้น ก็ให้ทำค้างได้เลยค่ะ โดยการทำค้างต้องทำแบบโค้งเข้าหากัน เพื่อต้นองุ่นจะได้รับแสงแดดเต็มที่ ลดปัญหาการเกิดโรคและเชื้อราในต้นองุ่น โดยค้างไม่ต้องทำสูงมาก ให้มีความสูงขึ้นมาจากพื้นประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตรครึ่งก็พอค่ะ นำเถาองุ่นมาจับพาดไปกับค้างเพื่อให้เลื้อยได้สะดวก เมื่อเวลาผ่านไป 50 วัน เถาองุ่นก็จะเริ่มเลื้อยเต็มค้าง ในช่วงนี้ให้บำรุงด้วยปุ๋ยพื้นฐานสูตรเสมอสูตร 15 15 15 เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืชทุกส่วน เมื่อเวลาผ่านไป 75 วัน องุ่นก็จะเริ่มมีพวงและเริ่มมีผลเล็กๆออกมาให้เห็นแล้ว ในช่วงนี้ให้บำรุงด้วยน้ำหมักปลา หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถนำปลาตัวเล็กๆมาฝังลงในดิน แล้วรดน้ำ EM ตามลงไปเพื่อย่อยสลายได้ ปลาที่ใส่ใต้ต้นองุ่นจะช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดิน ช่วยทำให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ช่วยเพิ่มผลผลิตให้มีปริมาณผลใหญ่ และยังช่วยเพิ่มแคลเซียมให้พืช ให้กิ่งไม่เปราะหักง่ายด้วยค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 100-130 วัน องุ่นก็จะออกพวงเต็มที่พร้อมเก็บรับประทานกันได้แล้วค่ะ ปลูกองุ่นด้วยการปรุงดินแบบนี้จะช่วยให้องุ่นได้รับสารอาหารเต็มที่ องุ่นปลูกไม่ยากอย่างที่คิด ถ้าหมั่นบำรุงดูแลและเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมกับบ้านเรา เช่น ไบคานัว วีเรส แบล็กโอปอล เป็นต้นค่ะ ปลูกองุ่นทานกันนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ